ไปเปลี่ยนชุดเลย ไปเปลี่ยนชุดเลยไปนั่งที่หน้าโบสถ์เลย เลยจะโชคดีนะ ไปเลย โชคดีนะ ไปใกล้เลย นี่ร่มไทย ครับเดี๋ยว อันนี้ ร่มไทยร่มไทย ร่มไทย ร่ม ร่มสีม่วงม่วงสีน้ำเงินอันนี้มันคือสายเนี่ย นะ นี่คือสาย ชัยภูมิ อยู่ อยู่คอนสวรรค์เลยคลองห้า เลยเป็นสาโชคดีมาก เลยเป็นสาโชคเอายิบได้ดีไหม เลยไปเลยอันนี้เป็นทหารเลยนะ เป็นตำรวจ อ๋อดีโชคดีร่ำรวยยิ่งขึ้น อ่า อ๋อดีโชคดี ถวายอ่ะ อ่าถวายรับเลย วันนี้อ่ะตรงนี้เลยเอา เอามาใส่ซองไหม มีเอาซองมาให้โยมมาสิ ได้ยินไหมเอาซอง ก็เออ ก็มึงจะชี้ทำไมเนี่ยกูเดินไปเอาไหม เออนี่ อันนี้นี่อันนี้ โน่น